ไหนไหนไหนลูกไปทำงานยังไงลูก
เออ
เอาอะไรไปแม่เก็บไว้
ไปน่ากิน
โอ้ยโยนให้แม่
ไหนลูก
หันไปไหนลูก
อาหารไปทำงาน
เออไปทำงานแม่คิดถึงจังเลย
ไปธุระ
เออหอมแม่ก่อนจุ๊บปากหมูแม่ก่อนไปทำงานได้ไหม
อยากไปธุระเลย
เออไปธุระเหรอลูก
อยากไปทางธุระจัง
ไปธุระแล้วหอมแม่ก่อนได้ไหมแม่คิดถึง
ขนาดมาทำงานอะ น้ำเค้กน่ากิน
กลับมากี่โมงลูกฮะ กลับมาตอนเย็นเลยไหมทำงานนะฮะ ฮะ กลับมากี่โมงไปทำงานนะฮะ
จะมากี่วงทำงานนะ
กลับมากี่โมงลูกจ๋า กลับมากี่โมง
มันไปทำงานนะ
ไปทำงานเหรอลูกจุ๊บ